เราก็จะมา Q&A กันค่ะทุกคนที่ทุกคนรอ แต่ครูต้องถามบีเลิฟ
ก็เห็นครูกั้งตั้งแต่วันแรกหนูก็เลยชอบ
ตอนแรกครูก็ไม่ชอบครู anti มากครูไม่น่ารักเหรอ
อ้าวแล้วตอนนี้ไม่น่ารักเหรอ
พูดดีๆ
หน้าฝนนิ่งมาก
ไม่น่ารู้จัก
อยากอยู่แก๊งลิงต้องทำยังไงต้องออดิชั่นไหมคะ
วะมันก็ได้ take หนึ่งนั่นแหละ
เออลองดู
ไม่มีหรอกสอง take
1 2
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gukang Channel ค่ะ เช่นเคย ตั้งแต่ตั้งนานแล้ว ที่จะบอกว่าเช่นเคยก็คือเราไม่มาคนเดียวอีกแล้ว ตั้งแต่ทำมา2 EP แรกเท่านั้นที่มาคนเดียว หลังจากนั้นมีแต่แขกรับเชิญ ซึ่งวันนี้แน่นอนค่ะ แขกรับเชิญของเราเป็นเด็กๆนั่นเอง อย่าเพิ่งนะ ใส่แมสก่อน 1 2 มา
บอลค่ะ บิลอค่ะ เนยค่ะแพนด้าค่ะ
แล้วก็ แสดงว่าไงลูก แสดงตลอดการถ่ายทำเราใส่แมสนะคะ แล้วก็ชี้แจงก่อนว่าทุกคนตรวจโควิดหมดแล้ว
ตรวจ
ผลเป็นบวก เอ้ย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 ลบ
ลบค่ะลบค่ะ
นั่นแหละไปเข้าเรื่องนะคะ วันนี้เราก็จะมา Q&A กันค่ะทุกคนที่ทุกคนรอ แล้วก็นั่นแหละ ไม่มีใครรู้ว่าคำถามมีอะไรบ้างเพราะว่าพี่เซอร์เป็นคนรู้
พี่
จะไม่ใช่คำถามแบบกั้งตาลนะคะ เอาเลยไหม
เอาเลยค่ะ
โอเค
ความรู้สึกที่มีกับครูกั้ง
ตอนเห็นครูคิดว่าครูเป็นยังไง
สวย
เรียบร้อยจะเป็นคนที่แบบน่ารักแล้วก็เต้นเก่ง
อ้าวไม่น่ารักเหรอ
อ้าวแล้วตอนนี้ไม่น่ารักเหรอ
ไม่น่ารักเหรอคะ
รอดู
ดูเป็นผู้หญิงห้าวๆนิดนึงค่ะครูกั้งสวยแล้วดูเรียบร้อยค่ะ
ขอนี่ไงขอ
สวยแล้วดูเรียบร้อยค่ะ
โอ้กูไม่อยากฟัง after กูไม่อยากฟัง after
ความกั้งในสามคำนิยามความเป็นตัวเอง
หมายถึงใครอะคะ
หน้าตีนค่ะหนึ่งแล้ว
หน้าเท้าคืออะไร หน้าเท้าคืออันนี้ค่ะ
หน้าเท้านี่ค่ะที่แบบเวลานวดแล้วสบายมากกูไปไม่เป็นเลยขยันค่ะ อะไรอีกวะ อะไรนะ
โอนไว
โอนไวค่ะโดยเฉพาะผู้ชาย โดยเฉพาะผู้ชายเฮ้ย ก็มันนั่นแหละ
คิดไม่ออกเลยตอนนี้
แก๊งลิงต้องทำยังไงต้องออดิชั่นไหมคะ
ไม่ออดิชั่นแพนด้าอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ออดิชั่นก็
อยู่ดีๆก็เข้ามาเลย
จากความที่แบบทุกคนแบบสนิทกันแล้วก็ happy ที่จะอยู่ด้วยกันพ่อแม่ผู้ปกครองก็ตอนนี้สนิทกันแล้วไม่มีออดิชั่นไม่มีกฎเกณฑ์ไม่มีอะไรทางนั้นค่ะทุกคน
แล้วถ้าอยากเข้าต้องทำยังไงมีค่าสมัครไหมมีคำถามมาทุกคลิปอันเนี้ย
เนี่ยถามเยอะจนแบบเดี๋ยวจะเก็บค่าสมัครแหละก็แค่มาเรียนเต้นแค่นั้นแหละ
ชอบคลาสเต้นคลาสไหนมากที่สุด
Girl Style แต่ว่าครูก้าวไม่ยอมสอนอ่ะ ใช่
ไปสอนเด็กแล้ว
เดี๋ยวจะตามไปเรียน
ก็มาลอง twerk แล้วก็คิดว่าชอบ twerk
ชอบเรียนทุกคลาสค่ะ
คือน้องเนยเป็นเด็กกิจกรรมอยู่แล้ว
ใช่คลาสครูคิมค่ะ
ของครูคิมจะเป็นคลาสเคป๊อปแต่ว่า choreograph ท่าใหม่
คนประทับใจอะไรใน minizize ของเราคะ
ห้องสวยมากครูสอนเก่งมาก ครูที่เนี่ยเขา professional
นอก
เรื่องสุดทุกกั้ง
สตูสวย
มีหลายห้องให้มันอัด TikTok กัน
สไตล์การเต้นของครูทุกคนแล้วก็ชอบสตูด้วย
ก็เดินทางมาถึง EP ที่เรามีสปอนเซอร์จริงจังแล้วทุกคน วันนี้เราจะมาทำ unboxing กัน ไปเชียร์ห้อง
ห้องนี้ไม่มี
ใบก็คือมันจะอยู่ในที่มันคล้ายๆกัน
คล้ายๆกันอะไรคล้ายกัน
ไปมาแล้วที่เราเมื่อกี้ไปมาแล้ว
แต่เราไปที่นู่นกัน
หนึ่งสองไป
ดีน่าเลือกดีได้อีกในแบบของคุณ
เอ้ ก็มันมี6กล่องสำหรับพวกเราพอดีเลยใช่ไหมซันเดย์ใช่
วันนี้เรามา unbox นมกันเหรอ
ใช่แล้วยุคนี้เราจะเก่งจะดีด้านเดียวเหมือนเดิมไม่ได้ต้องเก่งรอบด้าน
ซึ่งวันนี้ภารกิจของน้องๆก็คือการเลือกนมให้เข้ากับ character ของเพื่อนๆกล่องนะคะก็จะมีเพลงที่เซอร์เตรียมไว้ใครได้รสชาติไหนต้องเต้นตามเพลงนั้น ให้สมชื่อกับชาว TikTok อย่างเรา
ก็ไปบุกที่ไหน พร้อมลบอย่างทุกคน มาของกูต้องนี่สีม่วงนะคะเป็นไรซ์เบอร์รี่เพราะว่าช่วงนี้ลดหุ่นด้วยมีแต่คนทักว่าอ้วนแล้วก็เหมือนคนท้อง กูเหมือนคนท้องปะ เฮ้ย ไล่ออกให้หมด ต่อไปจะไม่เป็นคนท้องอีกแล้วเพราะเรามีนี่ดีน่าไรซ์เบอร์รี่สีม่วงใช่ชอบกินข้าวไรซ์เบอร์รี่อยู่แล้ว
อ้าวแล้วพวกเราจะเลิกกันยังไงดีอ่ะ
เดี๋ยวพี่เซอร์จะให้คำถามมาแล้วให้ทุกคนทายว่าคำถามเนี้ยเหมาะกับใครแล้วเดี๋ยวครูจะเป็นคนตอบเองว่าถูกหรือไม่ถูก เอาเลยปะล่ะคำถามแรกเป็นกล่องสีเขียวนี้ คำถามก็คือ
ใครจำท่าไวที่สุดในแก๊ง
ติ๊กตอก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 
เขาว่าแพนด้า
คำตอบเสียงส่วนใหญ่คือน้องโฟนจริงไม่จริงคะครูกั้ง
จริงค่ะ เพราะว่า น้องพลอยเป็นคนแบบว่ารับท่าไวแล้วก็ทำได้แบบสมบูรณ์แบบด้วยเวลาแบบแป๊บเดียวดีน่ากาบ้านมถั่วเหลืองจมูกข้าวญี่ปุ่น วิตามิน B12 ช่วยบำรุงสมองเต็มเต็ม
ว้า
เร็ว ไป เต้นไม่เป็นเหรอ เพลงนี้เต้นไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้
ไม่เคยเต้นใช่ไหม
เคยเห็นแต่ไม่เคยเก็บท่าเลย
ไม่เป็นไร เราเป็นเจ้าสีเขียวแล้ว เราต้องจำท่าได้ ครูจะให้ดูหนึ่งรอบถ้วน กินแล้วจำได้แน่นอน ไป ยัง อะไร
แต่ผมหน้าม้าหนู
เฮ้ย เอ้ยเฮ้เฮ้เฮ้ไม่น่ารักหรอคะ ไม่ถูกใจเหรอ ไป เออลูบลง จิ้ม จิ้ม เอ้ เอ๊ ต่อไปจะเป็นสีเทานะคะ งาดำจะบอกว่าอันเนี้ยทุกคนเคยกินป่ะ มันอร่อย เออ
ใครเป็นสายกิจกรรมมากที่สุดในแก๊ง
นี่เลย
เอกฉันท์
ถูกต้องค่ะ
หนูออกก่อนออกจะออกกำลังกายหนูชอบกินรสนี้มากเลยเพราะมันอร่อย
จริงเหรอ ตัวนี้อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ เซซามินและวิตามินอีก 17 ชนิดและแคลเซียม พูดเลยว่ามีแต่สารที่ทำให้ร่างกายแข็งแรง แล้วตัวนี้ยังสร้างภูมิคุ้มกันด้วยไป ลุกขึ้นยืนไปยืนตรงนั้น
แป๊บนึงค่ะหนูขอกินก่อน
เออ เฮ้ยอยากกินด้วย โอเคกินไม่ได้ เออมันอร่อยรสเนี้ยชอบ ไปเต้นได้แล้ว กินอยู่นั่นแหละ ไปไปแรงแรงเฮ้เฮ้เฮ้เอ็นบูมไป เฮ้เฮ้เฮ้ โอเค สีชมพูนี้นะคะ ดูก็รู้แล้วว่าสำหรับผิวดี
ใครที่ผิวสวยสุขภาพดีที่สุดในแก๊ง
คนนี้
ไม่มีใครชี้ครูถ้าครูไม่ไปทะเลบ่อยครูก็ชนะแต่รอบนี้ให้น้องแพนด้าเพราะว่าผิวดีจริงถูกต้องนี่นะคะมีคอลลาเจนแล้วก็สารสกัดจากเมล็ดองุ่นก็เลยทำให้ผิวดีผิวเด้งผิวอมชมพูนะคะเจ้ารับไปแล้วเจ้าก็ยืนจ้ะ ไป เอ๊ กินมีกินมีหมอกินมีกินมี กินมี ไป เฮ้ กินมี เอ๊ สี เหลืองนี่จ้า
ใครเรียนเก่งที่สุดในแก๊งเรียนวิชาการด้วยนะ
ถูกต้อง เย้ เป็นนมถั่วเหลืองบวกน้ำนมข้าวโพด จะช่วยบำรุงสายตา แล้วก็ป้องกันแสงสีฟ้าด้วย ลุกขึ้นยืนทุกคนเลย ใครเต้นได้ เอาไปกิน ชัดหมดเลยชัดหมดชัดหมด ตัวสุดท้ายนะคะ พระเอกของเรา นี่เลยเลิกกินได้แล้ว มันหมดกล่องแล้ว เดี๋ยวซื้อให้ใหม่
ใครเหมาะกับแบงค์ไฮโปรตีนมากที่สุดที่กำลัง fit and firm หุ่น
ถูกต้อง ไม่ใช่ มีเลิฟอะไร นี่ตัวเนี้ยคือมันจะช่วยสร้างกล้ามเนื้อ แล้วก็เหมาะกับคนที่กำลังลดน้ำหนัก ซึ่งบีเลิฟตอนเนี้ยกำลังคุมน้ำหนักอยู่นะคะ เพราะว่าตัวเนี้ยโปรตีนสูงถึง 13 กรัม ซึ่งมากกว่าถั่วเหลืองทั่วไป 2 เท่า แล้วตัวเนี้ยปกติถั่วเหลืองจะเป็นสีเหลืองใช่ไหมตัวนี้สีดำเอาไปเลยครับ แล้วคุณก็ลุกขึ้นไปเต้นครับ เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย แรงแรงแรงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย up to the up to the up to the เฮ้ย อิ่มละ เพราะสโลแกนก็คืออิ่มท้องอยู่นานแคลต่ำน้ำตาลน้อย อย่า
นมถั่วเหลืองต้องเลือกดีน่าดื่มดีน่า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 กล่องม่วงสูตรไรเบอรี่ต้องลองนี้ธัญญาคุณดีนมดีน่ามากวิตามินได้กินจะฟินจนใจละลาย
ว้าว เดี๋ยวลืมซันเดย์ได้ยังไง จบไปแล้วนะคะวันนี้ก็ยังไงฝากเด็กๆ และ Gukang Channel ด้วยนะคะทุกคน
ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
เย้ แล้วถ้าอยากให้พวกเราทำอะไรด้วยกันอีก บอกมาเลย เดี๋ยวจัดให้วันไหนเดี๋ยวว่ากัน โอเค บ๊ายบาย